ว่า
ผู้ใดก็บอกเด็ก
เราว่าเด็กน้อย
เด็กน้อยไส
เด็กน้อยในความฝัน
คนนอนหลับเนาะ
คนนอนหลับ
นอนหลับ
นอนหลับบ่ไปหาซื้อเด้อ
เอา
แล้วบอกหมู่ว่าอย่าซื้อเด้อติ แต่ว่าหมู่ลอยซื้อของเรา
ตัวใดจ้ะ
โอ้ย เขาเว้ากันเล่นว่าผู้ละ 79 พุ้นน่ะ
เออ
ตัวนี่มันบ่ได้บอกเลข เขาเว้ากันเล่น
เขาเว้าเล่นติ
โอ้ ได้ยินเขาโสกัน เว้ากัน
ย่างไปแล้วก็ไปชมเขา
ไปชมเขาบัดนี้
เขาโฮม เขาโฮมตา
ไป พ่อมันฮ้อน คุณตามันฮ้อน
ไปกินน้ำด้วยครับ
โอ้
มันอมยา ผม โอ้
เขาเว้ากันเล่นย่างไป บ่ได้ยินเสียงเขาโสกันว่า 79
กันเพิ่นว่าเขาโสกัน
ได้ยินเขาโสกันว่าซั่น ในฝัน แม่นบ่ เจ็ด
ในฝันนั่นล่ะ งวดก่อนเราไปมาบอกจังซี่ล่ะ เราย่างมาเราก็ว่า โอ้ กูฝันเห็นอันควายแม่กับลูกแม่ ก็ว่ามัน 14 41 นั่นล่ะ ฉันระวางซี่งวด อันงวดมื้อนึงเนี่ยที่หนูซื้อน่ะ หนูก็เลยไปซื้อไว้ตัวหนึง อันนี้อันบอกอีปุ้ยอยู่ดิ ปุ้ย อีปูเพิ่นได้ 4114 เด้อ แต่ว่าเลขกูมักอัน 0 อัน 7 อัน 970 งวดมื้อนึงเนี่ย ก็เลยซื้อเลขเพิ่นไว้อยู่ 14 41 แต่ว่าบอกอีปุ้ยอยู่ ย่านมันบ่แม่นเลยบ่เว้าสู่หมู่ฟัง
เออ
บัดนี้นี่อัน เบี้ยเลาะๆ เลขสิออก เห็นเรามาฝันอีก เราเลยจกเงินให้ลูกชายเรา 100 ไปซื้อลอตเตอรี่ให้พ่อแน่ แม่ยิ่งบอกกูแม่ 140 สั่นแล้วว่า แม่ยิ่งบอกกูแม่ แล้วจะจกเงินให้ลูกเรา 100 ไปซื้อลอตเตอรี่ให้พ่อแน่สั่น เพิ่นเลยไปซื้อ แต่ว่าบ่ถืกดอก เพราะว่ามันบ่ได้ออก 40 เนาะ
เออ แม่
มันออก 41
แต่ว่าลูกชายเราไปซื้อเลขอันนั้นไว้ ชายเราเลยถืกอยู่ แต่ว่าอันลอตเตอรี่บ่ถืก แล้วก็ได้อันนั่นละ แล้วบัดนี้งวดนี้อันเพิ่นตื่นมาเพิ่นก็มาบอกว่าเด็กน้อยเว้ากันแล้วว่า
เด็กน้อยเว้ากัน
เด็กน้อยเว้ากันนั่น 79 แล้วว่าจั่งซี้
เราผัดบังเอิญไปได้ยิน
จ้า ในความฝันล่ะ แต่ว่าเราเว้าจั่งซั่น เราฝันว่าเด็กน้อยเว้ากัน
เขาโสกัน
เขาโสกัน เขาเว้ากันซั่นแล้วว่า
จ้า เราเลยย่างไปได้ยินเขาโสกัน บ่ตา
แต่ว่า
จ้า ไปนอนเปล
แต่ว่าซื้อได้แล้วให้เพิ่นแล้วตัวหนึง แต่ว่าได้ฝัน
ซื้อให้เราแล้วบ่
หนูนี่เราซื้อ เราบ่ซื้อแล้วเรา ถ้าเราบอกหนูซื้อรถแหม งวดมื้อนึงนี่เราบอกหนูก็ซื้อ ท่านเราบอกหนูซื้อโลดนะ จักสิแม่นบ่แม่น แต่ว่าอันเพิ่นมา เพิ่นเอาเงินมาให้หนูก็เลยซื้อไว้เลย ซื้อเลขในใหญ่ก็เลยซื้อนะเพิ่น
ซื้อต่อเลยต่องวดเลย
ซื้อ ซื้อต่องวดเลย
แล้วฝันมื้อใดนี่
เราฝันเลขออก สมมุติว่าเลขออกมื้อนี้เห็นบ่ สองมื้อต่อมาเราก็ฝัน เราฝันได้หลายมื้อแล้ว แต่ว่ามันบ่มั่นใจนำเพิ่นซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นย่างไปซอยเทิงอัน พี่น้องเพิ่นซื้อมาเพิ่นสิบอกว่าอย่าซื้ออย่าซื้อเขาโซกันอย่าซื้อเขาคือไปร้อยซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าเราจม
อืม <chuckles> ร้อยซื้อก็ร้อยถือก
เออเพิ่นว่าอัน
เด็กน้อยเขาเว้ากันโสกันบังเอิญไปได้ยินติ
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นได้ยินเด็กน้อยโซกันเด็กน้อยเว้ากันระหว่างสิล่ะ
ร้อยซื้อก็ร้อยถือกกันแหล้ว
เล่าก็บ่ได้ว่าแม่นเลขดอกแต่ว่าอันผู้มักเนาะก็ซื้อ
อืม
แม่น
นำเล่า ไปจังซั่นล่ะนี่ล่ะเราได้แต่ว่าของหนูบ่ทันได้จักโตทันได้ฝันอยู่
อืม
7997เนาะ
จ้า79เราบอกว่า79หั่นล่ะ
อืม
ซื้อแล้ว <laughs> ซื้อให้เราแล้ว
79ก็กลับน้ำลา
จ้า ก็หนูก็เลยซื้อไว้แล้วแต่ว่า
มันมาถือกหลักอยู่เดะล่ะมาเก็ด
รออัน รอเลขพุลาแล้วรอเลขสิออกให้มันย้ำเราสิบอกอีกอยู่หันเราฝัน
มื้อนี้13แล้วดิ
13
7
เราบ่ทันได้วางใดเด้เราก็เว้าแต่อันนั้น
โอ้
อืม
เราก็เว้าแต่อันเก่าเรา
เอาแต่79ละติ
จ้ามันว่าทันได้อีกอยู่เราก็ได้แต่อันเก่าเราหั่นล่ะ
ตัวเดียวเลขพ่อใหญ่
จ้าเลขตา
พ่อใหญ่ผู้ซอยเก่า เขาเป็นผู้ซอยเก่าอยู่ดีเนาะ
แม่นอยู่
อืม
เราเป็นผู้ซอยเก่าแต่อันพูนแต่ตาอุ่นพุ่น
อืม แม่นแต่พ่อใหญ่
เลขคุณตาได้
แต่
อุ่น
79 ตัวเดียว
พ่อตาอุ่นกับพ่ออันหยังก็คุมทั้งคุณค่ะพ่อใหญ่อีหยังบุที่เพิ่นเป็นผู้บ้าน
อืม
จ้า นั่นล่ะ
7 79ตัวเดียวเนาะงวดตัว
จ้า แต่ว่า
งวด
ข้ามาไล่ว่าในโซกันบ่รู้กันว่ายายปุ๋ยฝันบ่ฝัน <laughs> ว่าในโซกัน
อืม
มิดมิดอยู่
79ตัวเดียวเลขแม่ค้ามาลัย
จ้า 79อันบ่ทันได้ฝัน
อืม
<laughs> ผู้เจ้าของก็บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้แต่ว่าอันพ่อใหญ่ระวังซั่นล่ะเราว่าเด็กน้อยเว้ากัน79ระวังสิ
อืม
อันนี้เป็นความฝันของพ่อใหญ่เนาะ
จ้าของพ่อตา
อืม
พ่อตาปู่เฒ่า
จ้าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เพิ่นบอกงวดก่อนเพิ่นฝันได้140
จ้าเพิ่นได้140งวดก่อน
ก็เลยไปซื้อ
เลขออก041
เลขออก041จ้าแม่นอยู่
อืม ถือสามตัวพุ่นนี่แหละแต่ว่าอืม
สามตัว คือสามตัวละจ้า
อืม
แต่ว่าซื
แต่ว่ามันอยู่คนละหม่อง
อยู่คนละหม้อง
้อโต๊ดไว้บ่ซื้อโต๊ดเฮือได้เต็งอยู่
จ้า ว่าเพิ่นถือตัวโต๊ด
อืม
อืม
แต่ว่าเราซื้อหลาย
อืม
สองตัวเพิ่นก็ตัดซื้ออยู่
ตาซื้อแล้วมาเจอเลขเต็มเขาเจ้าแม่บ่เต็มบ้านเฮาดิเต็มของเพิ่นเฮ็ดอยู่โรงงานหม่องโรงงานเพิ่นได้เครื่องค่า
นี่ โอ้ จ้ะ
อืม
อืม
4114น่ะเพิ่นได้เครื่องค่าอันเพิ่นว่ามันเจอเลขดังเขาเอ้าทางนี้คือมิดๆอยู่
อืม
คือมันบ่ได้ว่าตัวนี้ดังซั่นดอกค่อยว่าน่ะ
อา
อ่า
เลขออกมาแล้วเพิ่นมันว่าได้เครื่องค้างนี่มันนั่นมันพ่วงเลขดังเขาเจ้า
อืม
บ่รู้ว่าดังมาแต่ทางไหนแต่ว่าทางเพิ่นเขาเจ้าซื้อตัวนี้ล่ะ
อ่า เอาสรุปงวดนี้เราได้ตัวใดก่อนเราฝันได้ตัวใด
79
ตัวเดียวโคโล
จ้าตัวเดียวโคโล
79เนาะแต่ว่าอันให้เลาะใกล้ๆเลขสิออกก่อนแม่นบ่
จ้า จ้าหาเ
ค่อยมา
หาเราฝันอีก
ราบอกเออแล้วหาเราบอกอีก
อืม
เพราะว่าอันงวดมื้อนึงนี่ก็เราใกล้ๆเราค่อยมาย้ำว่าเราได้140 นะ
อืม
ที่แรกเราฝันเราว่าควายแม่กับลูกยืนเฮี้ยงกันเราตีเอาเองเราว่าเลข14 41ซื้อไว้ในเด้อระวางซี่
เลย มันก็แม่นอีหลีตัวละเนาะ
แม่กับลูกควาย
อืม
เออ
แม่กับลูกยืนเฮี้ยงกันแหมกูก็ว่า
อืม
4114คักคักละ เลยไปลอยซื้อให้เราไว้บัดนี้
อืม
เราเลาะเลขสิออกเรามาฝันอีกเราว่าแม่ยิ่งยางมาบอกเราว่าอัน140ว่าซั่นอย่าลืมเด้อ140วางสิละแม่ว่าซั่นเพิ่น
อืม
ป้
ว่า
อื
าด
บัดนี้เพิ่นเลยโจกเงินลูกชายเพิ่นมาพอดี
ม
อืม
อันลูกชายเพิ่นมาเฮียนเพิ่นก็เลยโจกเงินให้ลูกชายเพิ่นเอาไปซื้อ140ให้พ่อแน่ทางหน้ามันจะเป็นจังไดก็อย่ามันแต่ว่าทางหลังให้ได้140แล้วว่าน่ะ
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่3ใบ
อืม
บ่ถึงจักใบ
อืม
<laughs>
บ่ถึงจักใบ
จ้ะ
จ้า
อ้าวสรุปงวดนี้เล่าได้แล้วฝันว่าเด็กน้อยโสกัน79อันย่างไปได้ยินเขาเว้ากันโสกันติ
จ้า จ้า
อืม
อ่ะ
ระวางสั่นล่ะ
79เด้อจ้ะเดี๋ยวรอ วันที่14 15มาตามอีกโค้งสุดท้ายคุณตาหาเราได้ แต่ งวดก่อนนี่เรา เลาะเลขสิออกผลเราค่อยบอกแมันบ่
แล้ว อันเราบอกแต่ต้นแล้วบัดนี้เราเลาะเลขสิออกเรามาบอกซ้ำอีกเด้
มาได้สามตัว
อืม
จ้ามาได้3ตัวคือเราเลาะเลข
อืม
อืม
สิออก
จ้า
จ้า
อ้าวขอบคุณมากๆจ้
ค่ะ
ค่อยมาฟังสามตัวกับคุณตาครับลูกไผ่เพิ่นเด้อพี่น้อง
า จ้ามัน
อืมแ
เฮ
จ้า
ต่ว่ามื้อนี้คลิปนี้เอาไปสองตัวซะก่อน79
งๆมัน
79
จ้า
เม็ดเดียวโคโลเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมา41โคโลแล้วก็ใกล้ๆเมื่อสิออกก็ อิหยังก็
ได้สามตัว 140
ได้สามตัว 140โอ้ยเราก็แม่นคักอยู่ดิล่ะ
จ้า
มีผู้มาเอิ้นบอกเนาะ
เนาะ
อืมแม่นคักแม่นแน่อยู่นะครับ สด
ถามเล่าระวางสิโอ้ยอย่าไปซื้อเถอะมันบ่ถือดอกว่าซั่น
<laughs> เออจักผู้ใดสิรู้เนาะหามันถูกได้เฮ็ดจั่งใด
จ้าเราก็ฝันเราก็มาเว้าสู่หมู่ฟังแต่ว่า
อืม
เว้ากันโซกันไปสลัด
มาจ้าเพิ่นหวานอยู่ในความฝันเด็กน้อยโศกันระวางที่
อืม อืม
อืม
เขาก็โศกันตัวนี้ว่าเขาคือวางสิว่ามันนี่เพิ่นไปเพิ่นก็ไปสอนสู่น้องเราฟังซอยเทิงเขาเจ้าก็ซื้อ
อืม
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 เขาเจ้าก็ว่างวดมื้อนึงนี่คือบ่มาสอนเขาเจ้าว่างวดมื้อนึงนี่ตาได้พ่อใหญ่คือบ่มาสอนงวดนี้ได้ไปห่วยเด็กน้อยโศกัน79แม่สั่นเพิ่นวาจั่งซี้เพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นฝันนั่นล่ะแต่หากเพิ่นเป็นคนเว้าจังซี่เพิ่นเลยว่าเด็กน้อยโศกันเพิ่นว่าในความ
อืม อืม อืม
อืม
ฝันเรานั่นล่ะ
จ้า
ว่าเด็กน้อยโศกันแหมว่าซั่น
เด็กน้อยโสกัน 79ติ
79แล้วว่า